โอ้โห เชลซีช็อกนาทีบาปครับ แมวดำซันเดอร์แลนด์อย่างเด็ดเลยมารัวแซงนาที 90+3 เฮสนั่นคาสแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-1 นะครับ ฉะนั้นเชลซีเนี่ยได้อเลฮันโดร กานาโชครับมายิงนำตั้งแต่หัววันแต่ซันเดอร์แลนด์ครับมาได้ลูกตีเสมอเริ่มจากทุ่มไกลที่สุดท้ายเนี่ยวิลสันไอซิดอร์ครับยิงจ่อเป็นลูกตีเสมอก่อนมาถึงช่วงทดเจ็บนาทีที่3ครับเป็นด้านของตันบี้ครับแปรเสียบมุมเข้าไปครับบุกมาชนะเชลซีคาสแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-1 พร้อมขยับเป็นรองจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ โอ้ถือว่าร้อนแรงเลยนะฮะ สิงห์บลูเชลซีนะครับกำลังฟอร์มร้อนแรงชนะรวด3เกมติดต่อกันเอนโซ เฟอร์นันเดสครับกลับมาเป็นตัวจริงกลางสนามแล้วก็มากิลครับได้โอกาสออกสตาร์ทเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกด้านซันเดอร์แลนด์นะครับยังคงวางวิลสันไอซิดอร์ครับดาวซันโวของทีมเนี่ยเป็นหน้าเป้าแล้วให้กรานิตชาก้าคุมจังหวะแดนกลางนะฮะ กลายเป็นเชลซีนะมาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับเป็นการสวนกลับเร็วกานาโชหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษซ้ายก่อนตัดสินใจยิงยัดที่เสาแรกครับบอลผ่านลอดขารูฟเข้าไปเลยครับ 1-0 จังหวะต่อเนื่องครับโอ้โหจากเตะมุมบอลมาตกใส่คูคูเรย่าได้หวดด้วยซ้ายครับแต่ไปติดบล็อกบอลกระดอนออกมาไคเซโดครับยิงสวนไปอีกก็ฉลับบล็อกอีกออกหลังไป แล้วกลายเป็นว่าทุ่มไกลแผงฤทธิ์นะครับซันเดอร์แลนด์มาตามตีเสมอได้เหมือนเป็น ลูกทุ่มไกลของมูคิเอเล่ครับทุ่มมาเสาแรกชโลบาเนี่ยโหม่งไม่ขาดครับตราโอเล่ครับยิงสวนเข้ามาบอลฉลับเปรโดก่อนเข้าทางไอซิดอร์นะครับดีดในกรอบ6หลาเข้าไปกลายเป็น1-1โชคไม่ดีด้วยนะฮะสำหรับเชลซีจังหวะนี้ กรานิตชาก้าครับไหลตามช่องไปให้ไอซิดอร์ครับหลุดเข้ากรอบเขตโทษทางซ้ายก่อนวางเท้าหวดด้วยซ้ายครับแต่บอลเข้าหน้าต่าง เชลซีเกือบได้ประตูเพิ่มครับเป็นเตะมุมทางซ้ายมาทางเสาแรกครับแล้วบอลเนี่ยกระดอนมาหากราโชทางเสาไกลล้มตัวยิงไปละตรงรูฟพอดีครับเซฟไว้ได้ทัน เกมสวนของซันเดอร์แลนด์ครับมาได้จบนะ บอลออกทางขวาให้กับตราเล่ลากมาก่อนเอี้ยวตัวแปรนอกกรอบครับไปเข้าซองของโรเบิร์ตซันเชส ก็จบครึ่งแรกนะสกอร์นี้ครับ มาต่อครึ่งหลังนะครับโอ้โหรอบนี้บอลออกทางซ้ายให้กับกานาโชตัดสินใจปั่นนอกกรอบแต่บอลเนี่ยโด่งข้ามคานไปไกลเลย เอสเตวอลวิลเลียนครับเพิ่งลงมาได้ลุ้นเลยครับเป็นจังหวะที่คูคูเรย่าเปิดเรียดจากทางซ้ายมาถึงปีกอย่างเอสเตวาลแต่งก่อนยิงด้วยซ้ายครับบอลฉลับเกลียทรุยนะครับก่อนหลุดออกหลังไปฮะไคเซโดครับยกบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเอนโซเนี่ยมารออยู่ตัดสินใจยิงแบบไม่จับบอลฉลับไปก่อนเข้ามือของรูฟครับ เกมสวนเร็วของซันเดอร์แลนด์ครับชากล้าหลุดมาทาง มาลังขวานะครับเข้ากรอบเขตโทษครับแล้วก็โอ้โหดึงเข้าขวาก่อนพยายามยิงแต่โดนอาเชียมปงเนี่ยตามมาบล็อกได้ทัน และแล้วกลายเป็นแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับแซงขึ้นนำจากการสวนกลับเร็วเปิดบอลยาวมาให้บร็อบบี้ โอ้โหแล้วก็ยิงไม่ได้นะแต่พิงดึงรอเพื่อนแล้วไหลคืนมาให้ดาวตันบี้เนี่ยที่เติมมาแล้วแปดเข้าทางไปเลยครับเสาไกลครับโรเบิร์ตซันเชสก็ได้แค่มองกลายเป็น2-1สุดท้ายกลายเป็นหมดสิทธิ์คำสร้อยครับสำหรับสิงห์บลูเชลซี มาโดนทีเดียวครับ 2-1 นะครับโอ้โหเฮสนั่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยนะโชคไม่ดีครับเชลซี